มาแล้วนะเพื่อน ตรงตะแนวตะแนวมาแล้วนะ
ตัวอะไร ตัวอะไร
เฮ้
โอ้ย
ยเท็กซัสเซนซอ
ไอหย่อยว่ะ
เซนซอ เฮ้ย
บอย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 
ส่องส่องในบาร์ส่องในบาร์ เพื่อนเพื่อนเดินมาอีกฝั่งนึงเดินฝั่งนั้น
ซี เจ Tech บอย ใครไปที่ไม้ ซีเจ
โอเคเพื่อน
Tech
อ่านมาที่ไม้ อุ้มเฮ้ยอย่าง เท้าตีเลย
ซี เจ Tech ไม้อยู่หน้าบ้านเนี่ยไปไหนอะ
เฮ้ยมันมันจะเอาให้ได้เหรอ ได้เลย
อุ้ย
เฮ้ย
ได้ได้อยู่มาข้างหน้าคันมาข้างหน้าคันมาข้างหน้า
เฮ้ยการเพื่อนการไม้การไม้การหน้าต่างการไม้
คันมาข้างหน้าหน้าอีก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  เอามันไม่ได้บอย
เอา อุ้มกูปึ๊บอันหลัง เชยกูไม่น่าพลาดเลยกู
โดดลำลำ
กูพลาด
ไอ้ยมันไม่เหี้ยแม่งอันโดนแล้วนั่นน่ะไม่ไม่ไม่บอดเฉย
กระทืบเครื่องโบ๊ะ เอ้ยไม่มีกระทืบเครื่องแม่งกลับมา
บอย
แค่แบบโดดพลาดโดดพลาด
มันมีสเต็ปในจิตใจของมันนะเนี่ย เอาทำไมเจอกู
โอเคกูฉีกไปช่วยเพื่อน
<laughs> ออกเลยออกเลย
ออกเลย
เฮ้ยเฮ้ยกลับไปเฝ้าไอ้น้อง กลับไปเฝ้า
เวแล้ว
บอย
เวแล้วเพื่อนกูลบอีกแล้ววะ
บอย
<laughs>
แข็งก่อนแข็งก่อน
แข่ง
บอย
ว่า
มึงว่ามันจะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนเฮ้ยอย่าเพิ่งดิเพื่อนเอา
<laughs> ก็เรามันก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนนะเว้ยบางทีอะ
ไม่หรอก
เรื่องบางเรื่อง
แบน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 
ก็เรื่องเรื่องบางเรื่องครับเพื่อน
เป้าไล่กูหรือเปล่า
ไปไล่มึงแหละ อืม
เอ้ยตาตอนนี้มันภาพเยอะจริงๆเลยนะ
No
ทำไมรออ้อมอ้อมไปอีกฝั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อย
ไม่ไล่กูอ่ะ
เอาเป็นห่างมุมหรือเปล่า
เออว่ะ โอ้ยไฟฉายไฟฉายเขียวซะด้วย
แต่เกี่ยวมันแรง
<laughs> ได้นานเลย ลองนังเอียกเลยอะ
เอียดเลย ชิวๆนะ
<laughs> เอาตีเลย ไม่มี
เอ้า
เอา
นี่มันพุ่งใจเออ เอามีคนล้มนะเพื่อน ตรงเนี้ย
เฮ้ยทำไมล้มอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้บอยบินไอ้บอยบินเหรอไอ้บอย
โดนทันได้ไง มีโปรเปล่ามีโปรหรือเปล่า
อ้าวโบเฉย ออกจากบ้านหน่อยดิ
เอา มันได้จุดสูงดี
เว้ย
อ้าวอ้าวอ้าว เรียบร้อยแล้วไหม เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน
เอ้ยเอ้ย
ไม่ว่าแม่
เอ้ย
เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา
เอาลูกเองมาเออ
อย่าทำผม เฮ้ยเดินเร็วไอ้น้อง
เข้าสู้ทันวะ เฮ้ยออกทันด้วยโอ้โหยังเซียน
อืมเสียนเนอร์
ใช่
เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนมาตรงบ้านใหญ่ ตรงประตูอีกฝั่ง รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย